สวัสดีครับมื้อนี้ก็ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกรงนกครับ กรงนกนกเขาน้อยครับผมมื้อนี้จะมารีวิวกรงนก กรงนกนกเขาน้อยครับผม อันนี้ก็นี่ครับผม สิบเอ็ดนิ้วครับเส้นผ่าศูนย์กลางสิบเอ็ดนิ้ว <coughs> สำหรับเซียนนกเขาน้อยครับผมเลยนำเสนอครับ อันนี้ก็ ความน่ารักความนี่ยังก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ สำหรับนกเขาหน่อยเลยล่ะเอาเปาะหน่อยๆเป็นตาหักตาหักครับผม นะครับมื่อนี้ได้มาสี่อัน สองอันนี้ แบ่งให้พี่ไส้ครับ สองอันนี้ก็ของผมครับผม มันเป็นงานแบบบ้านๆครับอันนี้ ผมไปรับเอาอยู่ที่ จักราชครับผม อำเภอจักราช ของโคราชครับ ความสวยความ อีหยังของมันก็ มันก็มีในตัวแล้วครับผมเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของ แต่ละภูมิภาคครับ ก็มารีวิวคำพันใดสนใจ อาจารย์ใดสนใจนะครับนกเขาน้อย ไอ้กรงนกเขาน้อยนี่ก็ราคาไปรับเองนี่ อยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์ครับผม แต่ขันพร้อมส่งก็เป็นสองแปดศูนย์ครับผม อันนี้ก็น่า ซื้อมาไว้ครับราคาบ่แรงครับ แต่ว่าก็ แข็งแรงครับแข็งแรง แข็งแรงดีครับผม ก็สำหรับเซียนนกเขาเล็ก ของไอ้ แต่ละอาจารย์ของแต่ละท่านนะครับผม ใส่น่ารักดีครับกำลังน่ารักกำลัง เป็นตาหักครับบ่กว้างจนเกินไปบ่แคบจนเกินไปครับผม กำลังดีเลยครับผมอันนี้ก็ ไปสนใจ อยากได้ อยากยังก็ทักมาเลยครับผมเดี๋ยวผมสิ ให้ข้อมูลไปทางสร้างครับผมเดี๋ยวก็ติดต่อกันเอาเลยครับ ว่า ซื้อขายกันยังไงติดต่อได้ในแบบใดนะครับเนาะนี่ครับผม สวยดีน่ารักดีครับ อืมกำลังงามครับผม ครับผมจังไดก็ฝากติดตามช่อง แล้วก็ ฝากไอ้ ดูเขามาชมกันหลายๆนะครับผมนั่นเองก็ฝากไปถึง อี พี ที่ ยี่สิบครับผมเขามาร่วมกิจกรรมน้ำกันครับผม เดี๋ยวสิได้ รุ่นพเนียดรุ่นนี้ยังกิจกรรมของทางช่อง แอน เอ็ม Family Channel นะครับผม ฝากช่องของ แอน เอ็ม Family ไว้น้ำทุกผู้ทุกคนให้ด้วยครับผมเดี๋ยวจบการรีวิวนกเขาน้อย ไว้สำนีก่อนครับผม สวัสดีครับ